น้องเทย่า คืนนี้เสียงน้องปอยอาจจะแหบแห้งไปบ้างครับพี่น้อง งานการแสดงเรามีกันทุกคืนนะครับ ต้องขอประทานอภัยแฟนคลับและเจ้าภาพพร้อมด้วยพี่น้องทุกท่านนะครับ
แม่สาวรุ่น นรุ่นนี้
น้ำขิงสักถ้วยไหม
ก็ได้ ฉันเกิดเมื่อปี มะเมีย คุณพ่อ รักใคร เฝ้าไกลเกลี่ยไม่ทำให้เสีย สุขแสน รักศักดิ์ศรี ตระกูลสูง เหมือนดัง นกยูง ลำเพน เป็นไงบ้างจ๊ะ
สดใสมาก
ร้องเพลงกันดีกว่าเร็ว
ดูสดใสมาก
เต้นกันเลยจ้ะลูกๆอ่ะ จ้ะ
มัวรีรอทำไมเดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะพี่ ทำรอรอดีๆเป็นโอกาสดีรีบสิอย่ากลัวผิวพรรณหน้าตาสดใส เรื่องของหัวใจนั้นชัวร์รักน้องไม่ต้องปวดหัวขอเพียงตัวอย่ามัวมัวมา สวยละจ้า สาวละจ้า ข่าวได้นะอย่าช้ารีบมาติดตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็ว ทำเป็นตรีตราจอรีบเป็นเจ้าของน้องเสียไวๆทำมองมองไม่ไม้เจอของถูกใจอย่าไปมองข้ามรีบไว้หนุ่มใดจะสอนอย่าจนเช้าชามเย็นชามไม่ถือไม่ยื้อไม่ยามพ่อไม่ห้ามแม่ตามใจฉัน สาวละจ้า สวยละจ้า ข่าวได้นะอย่าช้ารีบมาคุยกัน แล้วใครจะฟังคนร้องเนี่ย ทำเป็นบัวบางไม้มัวเอาแต่อายใครเขาช่วยรอบุญนำอำนวยดวงคงถูกหวยเริ่มด้วยเรื่องนั้นเรื่องจริงทุกสิ่งไม่เอาคำเช้าให้เรารักกันรักเขาอย่าเอาแต่ฝันไม่ทำการมันนานเกินรอ สวยและจ้าสาวและจ้าข่าวได้นะอย่าช้ารีบมาสู่ขอ
เฮ้ย
ทำเป็นรีตราจอรีบเป็นเจ้าของแล้วเสียไว
เฮ้ย เสียงปรบมือหน่อยจ้า มาแล้วน้องแบงค์
ทำมองมองหาเจอของถูกใจอย่าไปมองข้ามรีบไว้หนุ่มได้จะสอนอย่าจนเช้าชามเย็นชามไม่ถือไม่ยื้อไม่ยามพ่อไม่ห้ามแม่ตามใจฉันสวยและจ้า
เฮ้ย ขาวที่ไหนวะเนี่ยเพื่อน
ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
สาวและจ้า ข่าวได้นะอย่าช้ารีบมาคุยกัน
ผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นพี่
อาม่ามาไงอาม่า
สาวและจ้า
มา
สวยและจ้า ข่าวได้นะอย่าช้ารีบมา สู่ขอ
ขอบคุณพี่แอนนะ
ช่วงนี้ประกอบเพลงพบกับทีมงานเพลงสอนรามอเนกลาภครับ สับเปลี่ยนกับพระเอกเพชรร้องอเนกลาภ เป็นสนธยา
เสียงหวานจังเลยครับ
เดี๋ยวนะ ไม่ต้องพูด
เฮ้ย
เสียงหวานเนอะ
โอ้โห
เฮียด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอามือระวังเว้ยเฮ้ย
อะไรวะ
บ้านนี้มีพิษบู
เฮ้ย
คุณต้องไม่โดนหัวนะคะ
ไอ้บาส
ปากดีอย่าขย้ำแม่งคอขาด
แล้ว แล้วพ่อมึงได้ไงแต่งตัวผู้หญิงวันเนี้ย
อารมณ์ปลอม
นี่ กูอรชรกูไม่ใช่ตะป๊อก
จมูกคล้ายๆกันว่ะ
แค่จมูกส่วนอื่นนะไม่เหมือนหรอกกูผู้หญิงนะให้เกียรติกูด้วย
ผู้หญิงเหรอจะสวยกี่โมงเนี่ย
พ่อครับพ่อครับพ่อครับ
เยอะ
รับรางวัลด้วยครับพ่อ
อะไรนะ
พ่อ
พองสิ
แล้วสรุปใช่พ่อไหม ใช่ป่ะ
แม่แม่แม่
ปากแดงคิ้วโก่งหน้าม้าเติ่งเรียกโพง
หน้าเหมือนพ่อขอโทษลืมไปตอนนี้เรียกแม่แล้ว
เฮ้ย แต่ผู้หญิงคนนี้หน้าหน้าเขาสวยแปลกๆนะ
สวยยังไงอะ
เนี่ยเดี๋ยวรอก่อนเห็นไหมดูเนี่ยเห็นไหมน่ะ
โอ้โห
ดูเขาทำจมูกทรงหน้าผาด้วย
หมอไหนเขารับจำเนี่ยตรงระบาด
แล้วไว้เลี้ยงให้เลี้ยงผา
เฮ้ย
ฮะ
แก
เขาว่าอะไร
ผู้ชายชมเราใหญ่เลยอะ
นี่
เราเราไม่รู้จะทำตัวยังไงดีเราเขินมาก
เขินมาก
ของพี่สาวนะคะ
นี่ถ้าไม่รู้จะทำตัวยังไงอ่ะเอาหน้ามุดไปเนี่ยข้างล่างอ่ะเชื่อสิ
สวยยังไงให้พระหนีมาอยู่ข้างหลังได้
สวยมาก
เราพวกเดียวกัน
อ่าพวกเดียวกันลืมไปขอโทษ
คุณวิสารเจ้าขาขอบคุณนะ
ชุดม่วงนี่เขาจะลอกคราบกี่โมงวะ
มันพูดถึงตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็แต่งตัวเป็นผู้ชายแล้วตอนเลิก
อ๋อ
ลงครับ
แต่งตัวเป็นผู้ชาย
เลิกก็เลิก สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้หญิงทุกๆคนเลยนะครับ
พวกคุณทั้ง
เจ้าขา
เสียงเพราะมากๆเลยฮะ
สองคนเป็นใคร
ขอบคุณมากค่ะ
เจ้าขา
เมื่อกี้
สวยแล้วจ้า สวยแล้วจ้า
ผมว่าไม่น่าใช่อะครับ เลยร้องยังไงร้องเหมือนคนจมน้ำ
เสียงก็เป็นอย่างนั้น
แรงอะค่ะแรงมากเลยอะ
ไม่แรงได้ไงผมเหยียบมาตั้งร้อยสี่
ขับพูดจาแรงเฮ้ย
หนู ทางดีซะด้วย
พวกคุณทั้งหมดนั้นเป็นใคร
เออ
ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน อีกอย่างหนึ่งคุณไม่เห็นป้ายหน้าบ้านที่เขาเขียนเอาไว้ได้ยังไง
ใช่
เสียงซอฟต์มากเลย
ว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ใช่ไม่เห็นเหรอ
กูจะโกรธเขาดีไหมเนี่ยเขาดูไม่กระแทกเสียงใส่เราเลยว่ะ
เออ